สวัสดีครับผมทุกคน ผม SeJi คลิปนี้จะเป็นการอธิบายรายละเอียดและกติกาของกิจกรรม BIRTHDAY SPECIAL EVENT นะครับผม เย้ฮู้ฮู
อะไรวะ
้ ซึ่งกิจกรรมจะอยู่ในไลฟ์ BIRTHDAY SPECIAL EVENT สุ่มวงล้อรับ Limited Standee ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ โดยจะอยู่ในรูปแบบของการสุ่มวงล้อนะครับ ผู้ที่โชคดีจะได้รับโมเดล Standee Limited ปั๊มทองพร้อมลายเซ็น VTuber SeJi และ Artist Lux ขนาด เก้า เซนติเมตร ซึ่งมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ สาม รางวัลเท่านั้นนะฮะ เรามาดูวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมกันดีกว่าครับ โดยรายชื่อที่จะนำมาใส่ในวงล้อจะมาจากการ donate โดยจะต้องใส่ชื่อที่ใช้สุ่มวงล้อ พร้อมใส่ข้อความว่า SeJi บี เอส อี และการ donate ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทคือ หนึ่ง รายชื่อ ถ้า donate สองร้อย ก็คือ สอง รายชื่อ สามร้อย คือ สาม รายชื่อนะฮะ จะ donate กี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งการ donate นะฮะ แต่ทุกคนจะต้องใช้ชื่อเดียวกันในการใช้สุ่มวงล้อเท่านั้นนะฮะ ถ้าหากพบว่าเป็นคนเดียวกันจะตัดสิทธิ์เหลือสิทธิ์เดียวทันทีนะฮะ ต้องระวังกันด้วยนะฮะ แต่ถ้าหากสุ่มแล้วได้ชื่อซ้ำจะทำการสุ่มใหม่นะครับ การ donate ที่ใช้สุ่มชื่อจะอยู่ในไลฟ์โปรโมทซึ่งสามารถดูได้ที่ชื่อไลฟ์ที่มีข้อความเขียนว่าโปรโมทและไลฟ์กิจกรรมนะครับ ผู้โชคดีที่ได้รับโมเดล Standee Limited สามารถติดต่อผมหลังไมค์ทาง Twitter ได้โดยแจ้งชื่อที่ใช้สุ่มวงล้อ ชื่อจริง นามสกุล และใส่ที่อยู่ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากจะเสี่ยงดวงนะ ผมได้เปิด Pre-Order Model Standee ขนาด เก้า เซนติเมตร ราคา สามร้อย บาท และ Keychain ขนาด หก เซนติเมตร ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าคุณซื้อเป็น Birthday Set จะได้ทั้ง Model Standee และ Keychain โดยราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ผมจะเปิด Pre-Order นี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับ เจอกันในไลฟ์กิจกรรมนะครับผมทุกคน เจอกันเลยบุย